แทบร้องไห้ นางฟ้าลูกยางเวียดนาม ตัดพ้อกองเชียร์ร่วมชาติพร้อมเทียบกับทีมไทย เว็บไซต์บองเด 24H สื่อดังของประเทศเวียดนามเผยบทสัมภาษณ์ของดิงถิจายาง นักวอลเลย์บอลคนสวยขวัญใจหนุ่มๆ บล็อกกลางวัย 31 ปีเคยมาเล่นกับทีมนครนนท์ในไทยลีกเมื่อเลข 2 ของฤดูกาล 2022-23 ที่เพิ่งจบลงไปพร้อมอยู่ในทีมชาติเวียดนามชุดรองแชมป์ซีเกมครั้งล่าสุดที่แพ้ให้กับสาวไทยในนัดชิงชนะเลิศ 1-3 เซตเมื่อช่วงกลางเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาด้วย โดยดิงถิจายังได้พูดถึงความแตกต่างรวมถึงเหตุผลที่ทำไมเวียดนามถึงแพ้ไทยมาตลอด ซึ่งอยากวอนให้ผู้เกี่ยวข้องและแฟนลูกยางร่วมชาติเข้าใจตรงกันไม่ใช่สักแต่วิพากษ์วิจารณ์บั่นทอนกำลังใจของนักกีฬาอย่างเดียว ย้อนไปในอดีตกว่าที่ไทยจะประสบความสำเร็จอย่างในตอนนี้ พวกเขาผ่านการลงทุนเฟ้นหานักกีฬาจริงจัง พวกเขาสร้างระบบกันมาตั้งแต่เยาวชนไล่ตั้งแต่ระดับโรงเรียน มหาวิทยาลัยและสโมสรอาชีพ หลายครั้งที่กองเชียร์เวียดนามคิดไปเองว่าพวกเราเก่งพอที่จะเอาชนะไทยได้ สุดท้ายไม่เป็นดังใจหวังก็มาตำหนิ วิจารณ์นักกีฬาเสียหายหายซึ่งมันเป็นแบบนี้มาโดยตลอด มีน้อยคนที่จะตระหนักว่าไทยเคยเป็นแชมป์ทวีปเอเชีย2ครั้งและยังเคยได้อันดับ 8 ของโลกมาแล้ว เมื่อเปรียบเทียบกับเวียดนามยุคนี้แล้วใช่เรามีนักกีฬาที่มีศักยภาพ แต่เราขาดการสนับสนุนเพื่อเพิ่มศักยภาพพวกเราให้ไปไกลกว่าจุดนี้ เราไม่ได้แพ้ทีมไทยแค่ในสนาม แต่เราแพ้ทีมไทยทุกอย่าง โดยเฉพาะมิตรภาพที่ควรมีให้กันระหว่างกองเชียร์กับนักกีฬา เราแพ้พวกเขาตั้งแต่ยังไม่ได้ลงแข่งเลย ลูกยางสาวสวยร่ายยาว สำหรับดิงถิจายางเจ้าของส่วนสูง 182 เซนติเมตร ติดทีมชาติเวียดนามมาตั้งแต่อายุ 17 ปีดีกรีเหรียญเงินซีเกม 5 สมัย ซึ่งพ่ายให้ทีมไทยในนัดชิงชนะเลิศทุกครั้งและมีผู้ติดตามใน Facebook ดินทรจังเกือบ 20,000 คน